จุดตรวจนาฬิกายามรุ่น TAG04 ค่ะ จุดตรวจคืออะไร มีสเปคอะไรบ้าง ตั้งกะเวลาการทำงานได้ด้วยนะคะ รวมถึงประโยชน์ต่างๆ อีกมากมาย ไปชมคลิปนี้พร้อมกับน้องฝนเลยค่ะ จุดตรวจนาฬิกายาม เป็นอุปกรณ์สำหรับนาฬิกายามระบบ RFID ความถี่ 125 กิโลเฮิรตซ์นะคะ ตัวดีไซน์เป็นวงกลมสีขาวค่ะ มี 64 บิตนะคะ สามารถอ่านได้อย่างเดียว อุณหภูมิในการใช้งานนะคะ 40-85 องศา และความชื้นในการทำงานนะคะ 5-95% เลยค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ใช้ติดตั้งตามบริเวณต่างๆที่ต้องการค่ะ ให้เจ้าหน้าที่รปภ.นะคะ ไปเดินตรวจตาบริเวณนั้นๆ โดยการติดตั้งนะคะไม่ยุ่งยากค่ะ เพียงแกะกาวสองหน้า ด้านหลังจุดตรวจแปะได้เลยค่ะ จุดตรวจเป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับระบบ RFID ตัววัสดุเป็นพลาสติก ภายในบรรจุด้วยวงจรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ สามารถติดตั้งได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านด้วยนะคะ ทนแดดทนฝนด้วยค่ะ เพียงนำจุดตรวจไปติดตามบริเวณต่างๆ ให้รปภ.ได้เดินตรวจตา เช่นกำแพงอาคาร เสาไฟฟ้า ประตูหน้าต่างค่ะ ควรหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีความร้อนสูงนะคะ หลังจากรปภ.ได้สแกนจุดตรวจครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถตรวจสอบได้นะคะ โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป เรียกดูรายงานได้หลายรูปแบบ ที่สำคัญไม่สามารถแก้ไขได้ โปรแกรมใช้งานนะคะ มีความสะดวกรวดเร็ว และเก็บหลักฐานการทำงานได้ยาวนานค่ะ สามารถตั้งชื่อพนักงานหรือตั้งชื่อกะได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกะกลางวัน กะเช้า กะเย็นค่ะ ประโยชน์ของจุดตรวจนาฬิกายามนะคะ สะดวกในการตรวจเช็คข้อมูลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย สามารถระบุตัวตนของเจ้าหน้าที่พนักงานได้ สามารถระบุเวลาตรวจเช็คสถานที่ หรือพื้นที่ได้อย่างชัดเจนนะคะ และสามารถบันทึกข้อมูลในกรณีเหตุฉุกเฉินได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องฝนจาก Vnix Group ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย